ทุกนาทีมีคนตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดประมาณ 34 คน มันมีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งให้คุณเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเยอะมากเลย ยกตัวอย่างปัจจัยที่แก้ไขอะไรไม่ได้ เพศชาย กรรมพันธุ์ พันธุกรรมอย่างเงี้ยครับแก้ไขอะไรไม่ได้ เกิดมาเป็นผู้ชายก็มีโอกาสเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่าผู้หญิงแล้ว
มีอาหารอะไรบ้างครับที่กระตุ้นให้ไขมันเลวมันเพิ่มขึ้น
หลักๆก็จะเป็นไขมันชนิดอิ่มตัวครับพี่วู้ดดี้ดูง่ายๆก็คืออะไรวางไว้อุณหภูมิห้องแล้วมันแข็งตัว มันหมู เนย โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยตายทันทีเลยก็ได้เนาะ
จากการ
จากการที่หัวใจขาดเลือดปุ๊บไปเลย ที่เราแบบเห็น เจ็บแน่นหน้าอก ล้มพับปั๊มไม่ทัน
กิจกรรมแบบไหนที่มันจะส่งให้เกิดสิ่งแบบนี้
วันดีคืนดีนั่งอยู่เฉยๆมันจะตันมันก็ตันได้เลยพี่วู้ดดี้มันเลยเป็นภัยเงียบที่บางทีเราคาดเดาอะไรไม่ได้
แต่พี่ไม่อยากตันอ่ะ
<laughs>
พี่ไม่อยาก
เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องมาคุยกันในวันนี้ ว่าโอเค
ตันพี่บอกเลยพี่กลัวมาก วันนี้เราจะได้มีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจแน่นอนคือหนึ่งเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะสองก็คือเรื่องของการรู้ในสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจแล้วก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตให้ยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพหัวใจที่มันยั่งยืนยิ่งขึ้นวันนี้เราจะเน้นเรื่องของหัวใจโรคหัวใจและหลอดเลือดถ้าถามว่าวันนี้สิ่งที่น่าสนใจมากในทางสถิติคืออะไรขอเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ถ้าสถิติคือยังมีคนตายอยู่ทุกนาทีจากโรคหัวใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ cancer
ไม่ใช่ cancer
ไม่ใช่อกหัก
ไม่ใช่อกหัก <laughs> โรคหัวใจมีสถิติว่าทุกนาทีมีคนตายจากโรคหัวใจและหลอดเลือดประมาณ 34 คนพี่วูดดี้
และที่ตายมาจากการ
มาจากนี้แหละโรคหัวใจและหลอดเลือดเลยคือโรคหัวใจและหลอดเลือดคืออะไรเส้นเลือดหัวใจ ตันตีบ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้อยู่ดีหัวใจไม่สามารถทำงานได้
เพราะหัวใจต้องปุ๊บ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 แต่ถ้ามันตันตีบมันเข้าไปเลี้ยงไม่ได้
ถูก เข้าไปเลี้ยงไม่ได้กล้ามเนื้อตรงนั้นตายพอกล้ามเนื้อตรงนั้นตายปุ๊บล้มเหลวทางร่างกาย
และเมื่อหัวใจล้มเหลวปุ๊บมันทำให้ blood ไม่ flow
ถูกต้องครับ
พอ blood ไม่ flow มันก็ไม่สามเอาง่ายคืออาหารไม่ไปถึงอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ถึงทั่วร่างกายเลยก็เสียชีวิตในที่สุดหลอดเลือดที่ไหนบ้างที่เรากังวลหลอดเลือดที่สมอง
จบ
ถ้าเส้นเลือดในสมองตีบคุณเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดตีบมากๆสมองตายมากๆก็เสียชีวิตได้เหมือนกันกลุ่มนี้คือโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดเลยครับ
ซึ่งอันนี้เป็น number one cause ของ death
ใช่ครับ
ในโลก
ใช่ในโลกครับผม
และสาเหตุมาจากอะไรครับ
สาเหตุเนี่ยเยอะมากพี่วดี มันมีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งให้คุณเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยเยอะมากเลยยกตัวอย่างปัจจัยที่แก้ไขอะไรไม่ได้เพศชายกรรมพันธุ์พันธุกรรมอย่างเงี้ยครับแก้ไขอะไรไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ชายก็มีโอกาสเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่าผู้หญิงแล้วแต่มีอีกปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่เรายังพอสามารถไปจัดการกับมันได้เช่น โรคเบาหวาน สูบบุหรี่ ความดัน ไขมันคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยครับโรคประจำตัวอื่นๆอันเนี้ยเป็นปัจจัยที่ถ้าคุณมี1บวก1บวก1บวก1ไปคุณก็มีโอกาสนำไปสู่โรคหัวใจหลอดเลือดมากขึ้น
อืม อืม
เราก็อยากจะจัดการไอ้พวกนี้แหละให้มันทุเลาลงควบคุมได้ดีเพื่อไม่ต้องเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคหลอดเลือด
โอเคเพื่อไม่ต้องเป็นโรคหัวใจเพื่อไม่ต้องเป็นโรคหลอดเลือดเพื่อที่ว่ามันจะไม่ตีบมันจะไม่อุดตันดังนั้นเราก็ต้องระวังเรื่องของหนึ่งแน่นอนการกิน
ใช่ครับ
ที่จะนำพาไปสู่คอเลสเตอรอลที่มันจะพอกตับไต
ครับ
พอกเส้นเลือด
พอกเส้นเลือดใช่ครับ
สองคืออะไรนะฮะ
เบาหวาน
เบาหวานก็จะมาจาก
น้ำตาล กับน้ำตาลเหมือนกันอ้วนภาวะดื้อต่ออินซูลินอย่างเงี้ยครับ
และเมื่อคุณที่ต่ออินซูลินคุณอ้วนเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
เบาหวานเนี่ยครับพี่วู้ดดี้ถ้าน้ำตาลมันสูงมันจะทำให้ เส้นเลือดของเราเนี่ยเป็นแผลเล็กๆๆๆไปหมด
ครับ
มันทำให้ไขมันเลวที่เรากังวลกันนะครับไปพอกได้ง่ายขึ้นก็เหมือนเส้นเลือดเรามีตะกันไปเกาะ
ครับ อืม
จากเดิมรูเป็น100 มันตีบเหลือ80ตีบเหลือ50วันดีคืนดีถ้ามันตีบเหลือ0เลยก็เป็นโรคหัวใจขาดเลือดขึ้นมา
อืม อืม สาเหตุหลักเลยหมอคิดว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ ผมคิดว่าเป็นจากพฤติกรรมณปัจจุบันเช่น
เช่น
การกินเรามีอาหาร processed food มากขึ้นมีน้ำตาลมีเข้าพวกอาหารที่มันส่งผลเสียต่อร่างกายเยอะขึ้น
ครับ
พฤติกรรมการสูบบุหรี่อะไรเงี้ยครับภาวะเครียดอะไรเงี้ยครับผมว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างทั้งการกินการใช้ชีวิตณปัจจุบันออกกำลังกายน้อยอย่างเงี้ย
ครับ อืม
พวกนี้มันส่งรวมกันทั้งหมดครับให้สุดท้ายเป็นโรคพวกกลุ่มนี้แล้วก็กลายเป็นโรคหัวใจ
อืม เราจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะใช่ไหมโดนัทก็อยากกินเหล้าก็อยากดื่มแต่ว่าฉันยังรู้สึกว่าฉันสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ โอเค
เพราะว่าฉันก็ยังวิ่งบนลู่ได้ฉันก็ยังเล่นเวทได้ฉันก็ยังนอนหลับได้ดีฉันก็ตื่นมาแล้วฉันก็ไม่มีปัญหาฉันไม่ต้องใช้
ครับ
CPAP ฉันโอเคทำไมฉันจะต้องเลิกกินทอมฮอก
<laughs> คือผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะป้องกันไว้ก่อนนะพี่แน่นอนโรคพวกนี้มันไม่ใช่ว่าทำพฤติกรรมอะไรแล้วมันเกิดทันที มันเป็นเหมือนสะสมสะสมไปเรื่อยๆไอ้เล็กๆน้อยๆที่เราค่อยๆทำเนี่ยกินไขมันเยอะกินน้ำตาลเยอะไม่ออกกำลังกายนานๆไปอะครับ5ปี10ปีผมพูดถึง5ปี10ปี20ปีนะผมไม่ได้พูดแค่แบบหลักเดือน ในอนาคตเราเห็นว่าสิ่งพวกนี้มันตามมาแน่เลยคือโรคพวกนี้มันตามมาแน่เลยณปัจจุบันเราเลยคิดว่าเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
อืม
ทำไมเราต้องรอให้เป็นโรคหัวใจก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันว่าเฮ้ยมาดูแลตัวเองเถอะโรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย
อืม อืม
ตายทันทีเลยก็ได้
จากการ
เนาะ จากการที่หัวใจขาดเลือดปุ๊บไปเลยที่เราแบบเห็น เจ็บแน่นหน้าอกล้มพับปั๊มไม่ทัน
กิจกรรมแบบไหนที่มันจะส่งให้เกิดสิ่งแบบนี้
ส่วนใหญ่โรคหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยครับมันจะเกิดจากการตอนที่หัวใจต้องการ เลือดไปเลี้ยงแล้ว เส้นเลือดมันไม่พร้อมจะทำงานนะตอนนั้น เช่นการออกกำลังกาย
อืม
เนาะหรือว่าเราทำกิจกรรม หัวใจมันต้องใช้พลังต้องใช้เลือดไปเลี้ยงอะแต่เส้นเลือดเราตีบอยู่ กิจกรรมเหล่านั้นนะก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นได้ ให้หัวใจที่ขาดเลือดมันถ้าอยู่ในภาวะปกติอยู่เฉยๆหัวใจไม่ต้องใช้ออกซิเจนไม่ต้องใช้งานอะไร มันยังพอจัดการมันได้ แต่พอเราไปวิ่งไปออกกำลังกายหนักๆ โดยที่เส้นเลือดเราไม่ดี กลายเป็นว่าเป็นตัวกระตุ้นให้หัวใจเกิดขาดเลือดขึ้นมา เพราะว่าเส้นเลือดเราไม่พร้อมจะทำงานส่งสารอาหารไปให้กล้ามเนื้อหัวใจณตอนนั้นนะครับอันนั้นเป็นตัวหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนไหนก็ได้เลย ในคนที่มีปัจจัยเสี่ยงมานานๆอาจเป็นไขมันสูงมานานๆอย่างเงี้ยครับวันดีคืนดีนั่งอยู่เฉยๆมันจะตันมันก็ตันได้เลยพี่วู้ดดี้มันเลยเป็นภัยเงียบที่บางทีเราคาดเดาอะไรไม่ได้
แต่พี่ไม่อยากตันอ่ะ
<laughs>
พี่ไม่อยาก
เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องมาคุยกันในวันนี้ ว่าโอเค
ตันพี่บอกเลยพี่กลัวมากแต่เข้าเรื่องเลยครับว่าวันนี้ คนดูจะได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนอีก20กว่านาทีต่อจากนี้ไปกับสิ่งที่คุณหมออยากจะแบ่งปันนั่นคือ prevention
ครับ ครับใช่ครับ
เราจะเริ่มต้นจากอะไรครับ
ผมขอยกตัวอย่างเน้นไปที่เรื่องไขมันแล้วกันครับ เรื่องคอเลสเตอรอลที่เราสนใจกันเนาะ อย่างที่เราไปตรวจร่างกายที่ WOODY บอกมาไปตรวจร่างกายเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรมันต้องดูยังไง
ใช่
เนาะมันมีหลายตัวแล้วเกินเนาะหลักๆที่เราไปตรวจร่างกายกันก็จะมี total cholesterol ก็คือตัวคอเลสเตอรอลตัวรวมนะครับรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามมันตัวเลขหนึ่งนะครับตัวหนึ่งที่คุณหมอสนใจแล้วก็มีข้อมูลยืนยันแน่นอนว่ามันสัมพันธ์กับโรคหัวใจก็คือค่าไขมันตัวเลว LDL นะครับ LDL หรือว่า low density lipoprotein ตัวนี้สัมพันธ์ชัดเจนกับโรคหัวใจและหลอดเลือด มี HDL HDL นี่เราจะเข้าใจว่าเป็นไขมันดี ยิ่งมีเยอะยิ่งดี
อืม
นะครับก็ จากการออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายเยอะๆ ก็จะมี HDL สูงขึ้นมานะครับแล้วก็ไขมันอีกตัวหนึ่งที่จะ report มาพร้อมกันคือไตรกลีเซอไรด์
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไขมันอีกกลุ่มหนึ่งที่สูงก็ไม่ดีเหมือนกัน มีผลเสียต่อร่างกาย
อืม ครับ
มันจะเป็น 4 ตัวที่ เราไปเจาะเลือดจะได้ report มานะครับ
ครับ
แต่ตัวที่มีความสัมพันธ์กับโรคหัวใจและหลอดเลือดเยอะที่สุดก็คือตัว LDL ก็ไขมันตัวเลวนั่นแหละนะครับ
อืม
เมื่อกี้เราคุยกันไปสั้นๆ แล้วว่าไอ้ตัวแต่ละตัวเนี่ย ค่าปกติไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าในคนที่แข็งแรงดี ไม่มีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอะไรนะครับ ค่าที่เราแนะนำก็คือไม่ควรเกิน 130 มิลลิกรัม per เดซิลิตร เนาะถ้าเกิดเจาะเลือดมาพี่วู้ดดี้ปกติดี 120 โอเค ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีปัจจัยเสี่ยง ต่อโรคหัวใจเพิ่มขึ้นมา เช่นอาจเป็นเบาหวานร่วมด้วย มีความดันร่วมด้วย มีสูบบุหรี่ร่วมด้วย มีประวัติครอบครัวร่วมด้วย ตัวเลขที่เราอยาก ให้ระดับไม่เกินจะกลายเป็น 100 ทันที ต่ำลงจาก 130 แล้ว เป็น 100 มิลลิกรัม per เดซิลิตร ถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนที่มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีก มีทั้งโรคไต มีทั้งความดัน มีทั้งเบาหวานร่วมๆกัน ตัวเลขที่เราอยากให้ต่ำลงไปอีกคือ 70 น้อยลงไปกว่านั้นอีกนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่มีความเสี่ยงเยอะมากๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจแล้ว เคยทำบอลลูนมาแล้ว เป็นโรคหัวใจขาดเลือดแล้ว เป็นเส้นเลือดในสมองตีบแล้ว เราอยากให้ค่า LDL เนี่ยน้อยกว่า 55 เลย
อืม
55 มิลลิกรัม per เดซิลิตร เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ผลเลือดมาเนี่ยครับ มองย้อนดูตัวเองว่าเราอยู่กลุ่มไหน เราเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากน้อยแค่ไหน หรือเราเคยเป็นโรคหัวใจมาแล้ว แล้วมองตัวเลขให้ทะลุว่าเราควรจะต้องอยู่จุดไหนกันแน่
อืม
ไม่ใช่แค่ว่า 120 อยู่ในค่าปกติที่เขารายงานมาพอแล้ว
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
เราสมมติเราเอาชาร์ตที่หมอคุ้นเคย ขึ้นมาในขณะนี้นะครับมีอะไรที่เราควรจะต้องสังเกตบ้างในชาร์ตนี้ครับหมอครับ
ครับ อันแรก LDL อันดับแรกเลยนะครับ
อืม
คือณปัจจุบันมันจะมีการถกเถียงมากมายพี่วูดดี้ว่า
ว่า
LDL มันมีหลายชนิด พี่วูดดี้เคยได้ยินหรือเปล่า LDL ตัวใหญ่ LDL ตัวเล็ก
อืม
มันมีข้อมูลว่าถ้าเกิดว่า LDL ที่เราเจาะมาเนี่ยครับ มันเป็น LDL ชนิดที่ตัวเล็กๆ เราเรียกว่า small dense LDL อันนี้อาจจะส่งผลต่อโรคหัวใจมากขึ้น
ครับ
มากกว่านะครับเพราะนั้นเลยก็เลยมีคนคิดว่า ถ้างั้นการเจาะแค่ LDL อย่างเดียวไม่ได้บอกอะไร เราไปดูขนาดของมันเลยสิ ว่ามันขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่กันแน่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่หลายๆคน คิดกันนะครับซึ่งณข้อมูลปัจจุบันเรายังคิดว่า ใช่ครับ LDL ที่มีขนาดเล็กเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อโรคหัวใจเยอะขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับ LDL ที่มีขนาดใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามระดับ LDL ยังเป็นเป้าหมาย ที่เราแนะนำ อยู่ดี ว่ามันไม่ควรเกินเท่าไหร่เพราะว่าข้อมูลทุกการศึกษามันยืนยันมาแบบนั้นว่าเรามีตัวเลขว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่ถึงจะป้องกันโรคหัวใจได้
อืม ครับ
นะครับตัวเลขไตรกลีเซอไรด์อีกอันหนึ่งที่เราพูดกันเมื่อกี้ ตัวเลขที่เราอยากให้อยู่ในเกณฑ์คือ150 มิลลิกรัม per เดซิลิตรไตรกลีเซอไรด์ก็มาจาก อาหารเหมือนกันพี่วูดดี้
อืม
ของมันของทอดของแป้งน้ำหวานพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นตัวเลขเกิน150ก็ต้องมา จัดการและทำยังไงดีให้ตัวเลขไม่เกินนี้
อืม
ครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่เราดูคือ HDL ไขมันดีนะครับไขมันดีเนี่ย มาได้อย่างเดียวเลยคือการปรับพฤติกรรมออกกำลังกาย ผู้ชายอยากได้ให้มากกว่า50 นะครับก็
อืม
ปรับพฤติกรรมไปครับอันนี้เป็นส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเลขแต่ละตัวครับพี่
อืม ทั้งหมดทั้งมวลที่แบบ ทิ้งไปก่อน
ครับ
ง่ายๆเลยที่ฉันจะต้องจำคือ
LDL ยิ่งต่ำ ยิ่งดีครับพี่
HDL
HDL ยิ่งสูงยิ่งดีครับ ครับ
เท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยครับ
งั้นเวลาคุณไปวัดปุ๊บคุณเห็นปุ๊บโทษที่เจาะเลือดเห็นปุ๊บรู้เลย
ครับ
ทำยังไงที่อยากจะรู้ day by day โดยที่ไม่ต้องไปเจาะเลือด เทคโนโลยีไหมยังครับ
ยังครับ ยังต้องเจาะเลือดอยู่ครับไม่มียังไม่มีวิธีการวัด LDL HDL หรือว่าไตรกลีเซอไรด์อย่างอื่นนอกการเจาะเลือด
มันไม่แบบเป็น patch ติดอะไรอย่างนี้เลย
ยังครับพี่ ถ้ามีก็ดีสิ <laughs> ณ
ไม่มี
ปัจจุบันยังไม่มีครับ ครับ ยังต้องเจาะเลือดอยู่
มีอะไรที่มันจะมาเร็วๆนี้ได้บ้างที่หมอสามารถแบ่งปันให้ได้บ้างครับ
เร็วๆนี้เหรอครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ไปไวมากๆในช่วงนี้น่าจะเป็นการรักษามากกว่า อันนี้คือเราข้ามขั้นตอน
ครับ
การตรวจไอตัวไขมันแล้วนะครับ เป็นการรักษามากกว่า ยากลุ่มใหม่ๆอะไรเงี้ยครับในโอเคคนที่แบบปรับพฤติกรรมก่อนแล้ว เรารู้อยู่แล้วว่าทำยังไงให้มันเนาะออกกำลังกายกินอาหารไขมันไม่อิ่มตัวอะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่ยาใหม่ๆเนี่ยครับมันจะเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ ที่อยู่ในปลายๆอยู่ใน process ตอนนี้ครับ
ไขมันเลวเนี่ยเนาะคือตัว LDL
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งมันก็จะมาจากการที่เรามีคอเลสเตอรอลสูงด้วย ถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ถูกไหมครับและการที่เรากินพวกยาลดคอเลสเตอรอล
ถูกต้องครับ ครับ
บางคนบอกว่าอย่าไปกินแล้วมันต้องกินทั้งชีวิต
อืม
ทำไมเขาถึงบอกว่ามันไม่ดีเพราะกินอยู่ก็รู้สึกว่าตัวเลขตกลงมาอย่างนะเป็นนัยสำคัญจาก200กว่าเหลือ100กว่า
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกมีความสุขมาก แล้วผมผิดไหม
ครับ
ผมผิดไหมที่กินยา
ไม่ผิดครับผม
แล้วทำไมเขาบอกว่ากินแล้วกินจนวันตายนะหมายความว่าอะไร
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดว่าการกินยาไม่ดี โอเค เบื้องต้นก่อนว่าเป้าหมายที่เราอยากจะควบคุมระดับไขมันเลวหรือ LDL ให้ดีนะครับ จุดมุ่งหมายสำคัญคือเราไม่อยากให้คนคนนั้นเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด อันนั้นคือ end result เนาะผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ
โอเค
ถ้าคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยง คุณจะไม่กินยาก็โอเค ปรับพฤติกรรม ออกกำลังกายอะไรก็ว่าไป ถ้าสามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดปรับพฤติกรรมแล้ว ค่า LDL ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ต่อให้คุณกินดียังไง ปรับพฤติกรรมยังออกกำลังกายยังไงยังไม่ได้ ก็เป็นที่มาของการใช้ยาเข้ามาช่วยในการรักษา
ครับ
เพราะฉะนั้น คนที่จำเป็นต้องกินยา ผมก็เห็นว่าจำเป็นต้องกินยา คนที่ไม่จำเป็น ก็ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าถามตอบคำถามพี่วู้ดดี้ก็คือ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ต้องกินในเมื่อถ้าเกิดมันถึงขั้นต้องจำเป็นต้องกินยา ก็แสดงว่าคุณอยู่ ในจุดที่อาจจะต้องใช้ยาช่วย ครับ
โอเค
อืม
พี่ว่าอาจจะเป็นความเชื่อที่มันฝังมาในหัวว่าถ้ากินยาไปจนวันตายคือชีวิตร่างกายจะเต็มไปด้วยยาแต่พี่คิดว่าช่างแม่งไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงพี่ก็อยู่รอดถึงวันนี้พี่มีความรู้สึกบางทีเราเป็นห่วงอนาคตเยอะมาก
<laughs> ครับ อ่า ครับ
เนาะเราเป็นห่วงมากแล้วพี่ก็เห็นผู้ใหญ่หลายคนคือเป็นห่วงพี่ว่าเอาวันนี้ให้รอดก่อน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
คือ
ทั้งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ
เพราะคอนเทนต์พวกเรานี่แหละคุณหมอ ผมบอกเลยนะ
<laughs>
พวกเราเนี่ยคอนเทนต์แบบพวกแต่คนชอบมากว่าทุกคนผมว่าคนมี fear สูงมาก ผมว่า fear หมอคิดว่าเขากลัวอะไรกัน ที่เขาดูที่เขาเป็นห่วงสุขภาพเขากลัวอะไรเขากลัวเขาจะไม่ได้อยู่กับคนรักหรือว่าเขากลัวตัวเองตาย
กลัวตายไหมพี่ ถ้าเป็นผมว่ากลัวตายนะครับ
อืม อืม
หรือไม่ก็กลัวอยู่แบบที่ทรมานอะแบบ quality of life คุณภาพชีวิตไม่ดีอะอย่าง
อืม
เป็นเส้นเลือดในสมองต้องมันขยับไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะกลัวจุดนั้นแหละ
อืม
ที่แบบ
มีเยอะไหมครับ ที่หมอเคยรักษาแล้วก็ต้องนอนติดเตียงเนี่ย
โอ้เยอะมากครับ
มาจากอะไรครับรู้ว่ามันแล้วแต่เนาะแต่ว่า mostly จากอะไร
อ่า ครับ ถ้า mostly เลยก็คือเนี่ยแหละครับโรคประจำตัว ผมเป็นหมอเบาหวาน ผมก็เจอคนที่เป็นเบาหวาน แล้วเจอผลข้างเคียงของเบาหวานเยอะ ผมเป็นหมอรักษาไขมันด้วยก็เหมือนกัน คนที่ไขมันสูงแล้วสุดท้ายเป็นโรคหัวใจ แล้วก็เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบแตกสุดท้ายก็คือนอนติดเตียงอย่างเงี้ยครับ ถ้าใน field ผมที่ผมเจอก็จะเป็นโรคเหล่านี้แหละเบาหวานความดันไขมันเหล่านี้ครับที่ไม่ยอมดูแล แล้วก็ปล่อยให้ตัวโรคมันดำเนินไป ครับ
กับประโยคที่ว่า โอ้ชีวิตมันก็ต้องมีบ้าง มันก็ต้องนิดนึงอ่ะดื่มไวน์ไป
ครับ
ขาหมูสามชั้นเกี๊ยวน่ารักกินทีโอสองคำได้ไม่เป็นไรโอเคกินไปเถอะมุมมองหมอหมอว่าไง
ส่วนตัวผมคิดว่าโอเค นานๆที
หรอ
นานๆทีกินทีได้พี่ ถ้าไม่ใช่แบบทุกวันนะ
อ่า
โอเค มันเป็นเหตุผลที่เวลาเราให้การรักษาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับพฤติกรรมหรือการกินยานะครับ
อ่า
เรามีการตรวจติดตาม
อืม
ถ้าสมมุติพี่บอกว่าโอเคขอ cheat day หน่อยกินขาหมู แต่สุดท้ายผลที่ result ผลลัพธ์ที่มันออกมา ไขมันสูงลิ่วเลย น้ำตาลสูงลิ่วเลย อันนี้ก็ไม่โอเคเนาะผมว่ามันอาจจะต้องหาจุดสมดุลกัน ระหว่างการใช้ชีวิตที่ชิลๆสบายๆ cheat day กับ
อืม
ตัวที่เราป้องกันไม่ให้เกิดโรคครับ
มีอาหารอะไรบ้างครับที่กระตุ้นให้ไขมันเลวมันเพิ่มขึ้น
หลักๆก็จะเป็น ไขมันชนิดอิ่มตัวครับพี่วูดดี้
saturated fat
ถูกดูง่ายๆก็คืออะไรวางไว้อุณหภูมิห้องแล้วมันแข็งตัว
เช่น
มันหมูเนย มันที่จากสัตว์เนี่ยครับ
ก็อยากจะถามในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ
ครับ ครับ
metabolism การเผาผลาญทั้งหมดและ
ครับ
even ทุกอย่างคือพฤติกรรมทำไมผม control ตัวเองไม่ได้หมอ
มันเป็น กระบวนการเสพติดอย่างหนึ่งของร่างกายพี่วูดดี้
มันเสพติด
ใช่ครับเวลาเรากินอาหารพวกนี้ครับร่างกายสมองมันจะหลั่งสารสื่อประสาทเดียวกับที่เราแบบ สิ่งเสพติดเลยอะก็คือโดพามีน
โดพามีนออก
ในสมองใช่เวลาพี่กินอะไรที่อร่อย
เห็นแล้วโดพามีนออกหรือว่าหยิบแล้วกินแล้วโดพามีนออก
กินเข้าไปเนี่ยครับมันก็ทำให้อ๋อกินอันนี้แล้วมันมีความสุขนะเว้ย
อืมอืมอืม
มัน happy มันอร่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามทำอย่างนั้นอีกเพราะมันเป็นเรื่องปกติครับจึงเป็นผลทำไมเราต้องมาโอเคควบคุมกันอันดับแรกทุกคนต้องทำทุกคนคือการปรับพฤติกรรมเหมือนที่เราคุยกัน
อืม อ่า อืม
เนาะลดไขมันอิ่มตัวนะครับเพิ่มไขมันไม่อิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวก็เป็นไขมันจากผักถั่วอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นไขมันที่เราแนะนำนะครับ เลี่ยงพวกเนื้อแดงต่างๆอันนี้เป็นอาหาร
ครับ
ออกกำลังกายผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว150นาทีต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยครับห้ามหยุดเกิน2วันต้องทำอย่างน้อยติดต่อเนื่อง
อืม อืม
มันการปรับพฤติกรรมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับ
อืม
ถ้าเกิดถึงจุดที่ LDL ยังไม่ได้ตามเป้าหมาย
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องยารักษาแล้วครับ
อืม
ว่าต้องรักษายายังไงยาเหล่านี้มันก็มีหลายตัวยากินก็จะมีอีกสักตัว2ตัวที่แบบออกฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลในลำไส้หรือว่ายับยั้งการสร้างคอเลสเตอรอลในร่างกาย
ครับ ครับ
โดยส่วนใหญ่คุณหมอจะ เป็นตาม step พี่วูดดี้ถ้าพี่วูดดี้สามารถคุมคอเลสเตอรอลได้ด้วยยากินเบื้องต้นก็พอไม่จำเป็นต้องไปสู่ step ต่อไป
งั้นแปลว่าที่ผมยังมีคอเลสเตอรอลอาจจะเป็นเพราะจากกรรมพันธุ์ก็ได้ด้วย
เป็นได้แน่นอนครับได้แน่นอนเลยใช่ครับ
ได้แน่นอนด้วย
step สุดท้ายก็คือการตรวจติดตามว่าเราให้ยาแล้วก็ตรวจติดตามว่าโอเค LDL ยังอยู่ใน goal อยู่
ครับ
ในเป้าหมายอยู่มันอันนี้ก็เป็นหลักโดยทั่วไปที่เราดูแลคนไข้ที่ไขมันคอเลสเตอรอลสูงครับ
พูดไปถึงจุดนี้แล้วมีอะไรที่หมอคิดว่ากินอย่างถูกวิธี ดูแลร่างกายออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นอนให้ดีคุณหมอเชื่อว่าทั้งหมดเหล่านี้ เพียงพอสำหรับ Good Life
ผมคิดว่าคนโดยทั่วไปเพียงพอครับพี่ ในคนโดยทั่วไปนะครับ แต่ก็จะมีอีกหลายๆคนที่ไม่เพียงพอเราพูดเรื่องไขมันกันเนี่ยครับไขมันเนี่ย ร่างกายสร้างประมาณสัก 70-80% มาจากอาหารแค่
อือฮึ
20-30% เพราะฉะนั้นต่อให้พี่คุมอาหารดีขนาดไหนถ้าเกิดว่าพี่มีกรรมพันธุ์คุณเป็นกรรมพันธุ์ที่สร้างคอเลสเตอรอลสูง ปรับพฤติกรรมบางทีก็ไม่สามารถเอาไขมันลงให้อยู่ในเป้าหมายที่เราอยากให้ได้มันก็จะมีคนบางคนที่แค่ปรับพฤติกรรมไม่เพียงพอ
อืม ครับ
นะครับ หรือคนที่เป็นโรคแล้วเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเส้นเลือดในสมองเป็นแล้วอย่างกลุ่มพวกนี้ครับปรับพฤติกรรมไม่เพียงพอ
อืม
เนาะพวกนี้เราต้องเอาไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยให้ต่ำเลยเพื่อเราจะป้องกันไม่ให้เขาเป็นอีกรอบไม่ให้เป็นโรคหัวใจอีกรอบไม่ให้เป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบอีกรอบ
อืม
อย่างเงี้ยครับกลุ่มนี้ผมก็จะบอกว่าแค่ปรับพฤติกรรมอาจจะไม่พอนะอาจจะต้องใช้ยาในการรักษาช่วยด้วย
และที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่อายุ40อัพหมดถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วไขมันนี่เป็นเรื่องของคนทุกคนนะครับพี่
หมายถึงว่า20กว่า20ก็เป็นเหรอ
ก็เป็นได้
แต่เป็นยังไงเล่าสิ20กว่าปัญหา
ครับคือกว่าที่คนเราจะเป็นโรคหัวใจขึ้นมาเนี่ยครับ ไอปัจจัยเสี่ยงต่างๆมันไม่ได้เกิดมาแค่ปี2ปีพี่วูดดี้ มันเป็นอะไรที่สั่งสมการใช้ชีวิตการกินมาปัจจัยทางกรรมพันธุ์ก็ด้วยมาเป็น 10-20 ปี เพราะฉะนั้นมันเลยมีที่มาว่า คอเลสเตอรอลเนี่ย เราอยากให้ควบคุมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ อายุน้อยๆ มันไม่ใช่รอให้ 40 ก่อนค่อยมาดูแลตัวเอง
อืม
ถ้าคุณอายุ 20-30 คุณดูแลคอเลสเตอรอลตัวเองได้ก็ยิ่งดีเลย
ครับ
อยากให้ลงตั้งแต่เนิ่นๆ earlier เนาะเราอยากให้ระดับอยู่ต่ำๆ lower นะครับ แล้วก็อยากให้อยู่ระดับแบบเนี้ยนานๆ longer earlier lower longer
ครับ
better
ครับ
outcome มันเลยไม่ใช่โรคเฉพาะคุณอายุเยอะคุณค่อยมาดูแลตัวเองนะ อายุน้อยๆก็ต้องดูแลตัวเองแล้วครับผม
คิดว่าหลายคนดูมาถึงจุดนี้แล้วอยากให้ได้ผลลัพธ์ต่อไปนะครับ3อย่างที่จะให้ทำต่อไปเลยเพื่อมั่นใจว่าคุณดูคอนเทนต์นี้แล้วชีวิตคุณจะได้ยั่งยืนจริงๆหนึ่งคุณควรจะ
ข้อหนึ่งจะเป็น know your number ครับ เจาะเลือดดูค่า LDL เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่ระดับไหนเนาะมากหรือน้อยครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น know your risk เนาะต้องรู้ว่าเราเนี่ยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดมากน้อยแค่ไหน เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเป้าหมายในการรักษาไม่เหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็นในคนที่เป็นโรคแล้ว เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วอาจทำบอลลูนเป็นโรคมาเรียบร้อยนะครับ เป้าหมายของ LDL เนี่ยจะต่ำลงมาเลยก็คือน้อยกว่า 55 มิลลิกรัม per เดซิลิตรครับ3ข้อครับ
และผมว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูคอนเทนต์นี้หรือเผอิญเอ๊ะทำไมอัลกอริทึมมันปักมาให้คุณดูแบบว่า มีโอกาสแล้วล่ะครับที่คุณอาจจะต้องมาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับอยากให้คุณหมอเบียร์แบ่งปันอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่เราควรจะต้องรับรู้หรือว่าแชร์กันต่อในวันนี้ในคอนเทนต์วันนี้
ครับ จริงๆ หลายๆ คนจะ ยึดถือการปรับพฤติกรรมว่าโอเค หลายๆ คนเพียงพอแล้ว ผมยังจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ในบางคนในบางกลุ่ม แค่ปรับพฤติกรรมอย่างเดียวก็อาจจะยังไม่เพียงพอ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจแล้ว คนที่เคยทำบอลลูนส่วนหัวใจมาแล้วอย่างเงี้ยครับ เป้าหมายของเราคือเราอยากให้ไม่อยากให้เขาเป็นอีกเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ครับ คุณอาจจะแค่ปรับพฤติกรรมเนี่ยไม่เพียงพอละ การปรึกษาคุณหมอ การใช้ยาควบคุมระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ ก็จะเป็นทางที่เราแนะนำครับ ครับ
ผมอยากสร้างค่าย 21 วันมากเลย
<laughs>
จริง ๆ นะ ไปกับคน 30 คนไม่รู้จักกันมาก่อน มันเป็น networking อะที่ต่างจังหวัดเขาใหญ่ new kind of food new exercise regime มาให้มันเป็น habit เลย
ครับ จริงเห็นด้วยครับ ผม
เนาะ
ขอสมัครคนหนึ่งครับ
ดีเลย No seriously พี่ผมเมื่อกี้ผมคิดแล้ว that's the next business I want to do เพราะอะไร ผมมองว่ามันต้อง put it into action อะแล้วก็คือ
ครับ
เพราะว่าถ้าวันนี้นะคนหนึ่งทำได้ มันก็จะเป็น ripple effect ต่อคนอื่น แล้วผมรู้สึกว่าถ้า you มีเงินที่จะจ่ายพอ หรือแม้กระทั่งรัฐสามารถสร้างศูนย์แบบเนี้ยศูนย์ transformation ได้ทั่วประเทศเลยนะแล้วคุณก็มีลอตเตอรี่หรือว่าคุณก็ต้องลงสมัครล่วงหน้าเหมือนไปปฏิบัติธรรมโกเอนก้าอย่างเงี้ยก็ไปสิ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ถ้าของแบบเนี้ย มันปรับได้แล้ว mindset มันดีอ่ะมันต่างกันนะคนที่ทำได้กับคนที่ทำไม่ได้อ่ะ
อืม
มันแค่ว่าใจมันทำได้หรือไม่อ่ะ
ครับ
เออ environment อีกสิ่งแวดล้อมอีกต่างๆนานาคุณหมอไม่มีโรคหัวใจใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
มีโรคเรื่องของการเผาผลาญมีไหมครับ
ผมไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยครับพี่วูดดี้
โรคต่อมไร้ท่อไม่มีด้วย
ไม่มีครับผม
เหรอครับ แล้วตอนนี้หัวใจฟูฟ่องไหมครับ
<laughs> ก็ดีครับพี่ <laughs> ก็ฟูฟ่อง
ทำไมต้องเขินเนี่ย
ฟูฟ่องดีครับ
20 ปียังที่คบกันมา
โอ้ ไม่ใช่คู่พี่นะ
บ้า พี่เพิ่งแต่งงานกันแค่2 เดือนเองคุณเพีย อย่ามา
ครับ ยังไม่ถึงครับ9 ปีครับพี่
น่ารักมากเลย
ครับ
คุยกันเรื่องสุขภาพนะ
ตลอด
หรอ
ตลอดเวลาพี่
หัวข้อ คุยกันแบบเถียงหรือว่าคุยกันแบบเข้าใจ คุยกับ คู่นี้คุยกันแบบไหนเรื่องสุขภาพ
โอเคคือ คุณไก่จะมีคำถามเรื่องสุขภาพออกมาอยู่เสมอเรื่อยๆแล้วก็เป็นคำถามที่น่าสนใจอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น ก็จะกึ่งให้ข้อมูลกึ่งเถียงกัน กึ่งแบบหยุดสักทีได้ไหมหยุดถามสักทีได้ไหมอะไรเงี้ยวันนี้จริงๆคุยกันเรื่อยๆเลยอ่ะเบาหวานคุมยังไงไขมันยังไงกินอันนี้ดีเปล่าเนี่ยเขาจะถามอยู่ตลอดเลยครับ
ใครเป็นนักสัมภาษณ์ประจำบ้าน
จริงๆเขาเป็นคนสัมภาษณ์
แล้วคุณก็เป็นคนหาคำตอบ
ผมเป็นคำตอบใช่
กับทุกเรื่องที่มันนอกสุขภาพด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
ทั้งสุขภาพแล้วก็ไม่สุขภาพแต่ส่วนใหญ่เขาจะถามผมเรื่องสุขภาพครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของข่าวทั่วไปคุณถามเขา
เอาจริงๆไม่ค่อยถามผมไม่ค่อยสนใจอะไรแล้ว <laughs> พวก
หมายถึงว่าเวลามันมีอะไรก็ตามในโลกใบโทษทีคุณเสพข่าวปะ
ผมฟังข่าวครับครับ
ยังฟังข่าวอยู่
ฟังข่าวฟังเนี่ยรายการช่องสามเรื่องเล่าเช้านี้ก็คือฟังตลอดครับใช่
ยังฟังอยู่ ยังฟังอยู่
แต่ว่าอาจจะแบบผมไม่ได้ มีเรื่องไหนน่าสนใจจริงๆผมก็จะไปถามเขาเฮ้ยคุณเล่าให้ฟังหน่อยดิก็มีบ้างแต่ไม่บ่อย
ว่ามันคืออะไรเขาก็จะอธิบายแต่ตอนนี้สังเกตไหมว่าผมว่าคอนเทนต์เยอะและโลกเปลี่ยนเร็วมากหมอ
แต่ไม่บ่อยใช่ครับ ครับ
ไม่เปลี่ยนไวมาก
ถูกต้อง
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเดี๋ยว1 ปีมันก็จะเกิดขึ้นแล้วผมไม่ได้บอกว่าโลกมันหมุนเร็วนะแต่ผมหมายถึงว่าข้อมูลที่ได้รับอ่ะมันให้เรา fatigue มากขึ้น มันทำให้เรามี addiction มากขึ้นและยิ่งมือถือเนี่ยแหละมันเป็นตัวที่มัน lead มากเลย
ครับ
มือถือจะส่งผลต่อเรื่องทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับ
ทางอ้อมๆแล้วกันครับพี่เพราะว่าหนึ่งในปัจจัยของโรคหัวใจและหลอดเลือดคือการที่เราไม่ค่อยมีกิจกรรมทำในแต่ละวันกิจกรรมทางกาย
ครับ อืม
physical activity เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นมือถือบางทีเราสามารถอยู่กับมันได้แบบ 3-4 ชั่วโมงโดยที่เรานอน
ใช่
ถ่ายเฉยๆอันนั้นก็คือเป็น sedentary lifestyle เป็นการใช้ชีวิตที่ส่งผลต่อเนี่ยแหละกลุ่มอาการเหล่านี้แหละครับเบาหวานความดันไขมันมันไปทางอ้อมๆครับ
นะครับ ถ้าคิดว่าดูคอนเทนต์นี้แล้วมันมีประโยชน์นะครับฝากแชร์นะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็แท็กคนที่คุณคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยนะครับส่วนมีเรื่องไหนที่คุณคิดว่าแบ่งปันแล้วจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ติดตาม ก็คอมเมนต์กันมาด้วยละกันนะครับทุกคนที่ติดตาม Woody FM ครับรายการเราอยู่ได้ด้วยแรงสนับสนุนของทุกๆคนนะครับหลายคนที่ติดตามชมรายการต่างๆของพวกเราอาจจะไม่เคยได้มีโอกาสกด subscribe แต่จะบอกว่าการกด subscribe รายการของเราถือว่าเป็นกำลังใจ 1 2 ก็คือว่าจะสามารถทำให้เราเข้าถึงหลายๆคนได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเข้าถึงมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสที่รายการของเราจะสามารถนะครับพัฒนาเพิ่มบุคลากรคือว่าง่ายๆคือว่าเติบโตอ่ะมันก็จะมีมากขึ้นเพราะการสนับสนุนคุณนั่นเองแต่ยิ่งไปกว่านั้นเลยครับถ้าเกิดว่าเรามีคลิปหรือคอนเทนต์ใหม่ที่น่าสนใจอย่างเช่นของหมอปิแอร์เนี่ยว่ามันขึ้นมาถ้าคุณไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือ subscribe ไว้เนี่ยบางทีมันก็จะไม่รู้มันมันอยู่ไหนถ้าคิดว่ามีคุณค่า รบกวนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณหมอปิแอร์มากๆเลยนะครับสามารถไปนัดเจอหมอได้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลละจริงๆผมว่าขึ้นโซเชียลดีกว่าเนาะ
ครับได้ครับ
มีโซเชียลมากมายคุณหมอให้ติดตามมี
<laughs>
หมอรักษาทั่วราชอาณาจักรหรือว่าประจำสังกัดหรือ
อยู่รามาธิบดีครับ ผมกลับมาเมืองไทยประมาณ6ปีแล้วพี่ก็ประมาณสัก5ปีได้ครับอืมครับ
เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างที่น่าสนใจมากเพราะพี่มองว่าตอนนี้ พี่รู้สึกนะเหมือนประเทศไทยคือหมอคือพระเจ้า
ครับ ใช่
พ
สมัยก่อนนะพี่นะ
วกยูคือแบบพระเจ้าเป็นคนตัดสินเลยว่าอะไรเป็นอะไร
<laughs> ครับ
พี่ก็ถามเพื่อนพี่ว่าจริงเหรอเขาว่าใช่คนไทยจะฟังครูหมออะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่าวันนี้นะมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะตรงที่ว่า
<laughs> ครับ
หมอก็มีความหลากหลายมากและศาสตร์ก็เยอะมากและไม่ใช่ว่าหมอทุกคนถูกนะพี่ขอบอก
จริง ถูกต้องสมัยก่อนนะผมว่าเห็นด้วยเลยหมอคือพระเจ้าแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าเหมือนคนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะพี่แล้วคนเริ่มวิเคราะห์ว่าเฮ้ยจริงๆหมอพูดมาบางทีก็อาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมว่าหมอกลายเป็นว่าเป็นคนให้ข้อมูลทางการแพทย์ ให้คนไข้ได้ตัดสินใจแล้วกัน เหมือนเวลาเราผมให้ดูแลคนไข้เหมือนกันผมก็จะให้โอเคเป็นอย่างนี้นะข้อดีข้อเสียของการรักษาเป็นแบบนี้นะอ่ะ เอาไม่เอาตัดสินใจไหมแต่ถ้าเป็นผมผมแนะนำแบบนี้ผมว่ามันเริ่มใกล้กันมากขึ้นแชร์กับคนไข้กับหมอเนี่ยครับเราแชร์ข้อมูลกันร่วมกันตัดสินใจร่วมกันวางแผนการรักษามากขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับแบบ10-20 ปีก่อน